มื้อนี้มาพบพ้อกับสาวเปิ้ลอีกแล้วจ้า มื้อนี้สาวเปิ้ลจะพากินแกงหน่อไม้ อาหารพื้นบ้านเฮาจ้าพี่น้อง แกงหน่อไม้ นี่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า แกงหน่อไม้หอมๆ หอมค่ะพี่น้อง หอมน้ำปลาร้า ปลาร้ากับปลาร้าปรุงเองจ้า ปลาร้านัวๆ ซิมก่อน หอมผักขาแฮงจ้ะ มา มา เท น้ำเขียวๆ หมากคอลอแคแลนี่ หมากผักหวานเด้อจ้ะพี่น้อง หมากผักหวาน ตักหมดเลย สีสันเป็นได กินข้าวแลงนำกันจ้า บู๊ย เต็มถาดเลย น้ำข้นๆ เหนียวๆ จ้าพี่น้อง ยกโซ่บ่ได้เลยจ้า น้ำหลายแฮง ตั้งใจเฮ็ดน้ำหลายเพราะว่าอยากซดน้ำ อย่าสงสัยเด้อนี่ หมากคอลอแคแลนี่หมากหยัง หมากผักหวานจ้า หมากผักหวานป่า สาวเปิ้ลบ่มักกินยอด พอได้กินหมากติดใจ หมากมันสิหวาน หวานกว่ายอดมัน แล้วก็หอม